ຈຸດເກົ່າພີ່ນ້ອງ ຖ້ວມຄືເກົ່າ. ຈະຖ້ວມແຕ່ມື້ວານນີ້ພຸ້ນ ເບິ່ງນີ້ ນ້ຳໃສວະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ແຖວນີ້ກໍຖ້ວມເສີຍພີ່ນ້ອງ. ບ້ານໜອງບົກ ທາງໄປຫາດຊຽງດີເນາະ. ໂຕ ຖືກບ່ອນນ້ຳໃສນະ ໃຄແນ່ ບ້ານດົງສະຫງຳເນາະ ສວນເຂົາເຈົ້ານ້ຳຖ້ວມ.
ບ່າວສອນ ເກີດມາເປັນລູກຊາວນາ ຈາກພໍ່ແມ່ມານດາ ມາສຶກສາຢູ່ໃນວຽງຈັນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ, ຕອນນີ້ບ່າວສອນຢູ່ທີ່ບ້ານດົງບູນ ເມືອງໜອງບົກ ແຂວງຄຳມ່ວນ. ທາງດົງບູນກໍບໍ່ທຳມະດາຄືກັນພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງນີ້ ໜອງແຊະເນາະ ສອງຂ້າງທາງນີ້ ນ້ຳເຕັມໝົດແລ້ວ. ນ້ຳເຊບັ້ງໄຟດັນຂຶ້ນມາ ໜັກພໍສົມຄວນເນາະ. ທາງຈາກໜອງບົກຫາເຊບັ້ງໄຟ ເພິ່ນເຮັດຍັງບໍ່ທັນໄດ້ສຳເລັດເທື່ອພີ່ນ້ອງ. ກໍລົງຢາງຊັ້ນດຽວ ຍັງອີກຊັ້ນໜຶ່ງ. ໂທ້ ສວນມັນຕົ້ນເຂົາເຈົ້າກໍນ້ຳຖ້ວມ. ເຂດໜອງແຊະ ບ້ານດົງບູນ. ທຸກໆປີຫຼັງຈາກອອກພັນສາ ຫຼືວ່າປະມານລະດູໜາວລະ ເພິ່ນມີການຜ່າປາໜອງແຊະທຸກໆປີໄດ໋. ໄປບ້ານອື່ນມາກໍໄດ້ຄືກັນເນາະ. ພີ່ນ້ອງໄທ ຊາວເມືອງໜອງບົກກໍມາຕຶກກະດຸ້ງຫຼາຍຂະໜາດນັ້ນເດ້. ຈຸດເກົ່າພີ່ນ້ອງ ຖ້ວມຄືເກົ່າ. ເຊບັ້ງໄຟດັນຂຶ້ນມາໝົດເນາະ. ທົ່ງນາບ້ານດົງຂວາງ ເຂົ້າງາມຂະໜາດພີ່ນ້ອງ ວິວກໍດີ.
ເພິ່ນຫາກະເຮັດທາງມາຮອດນີ້ລະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຮັດຕໍ່ເນາະ. ອີກປະມານບໍ່ຮອດ 1 ກິໂລແມັດນະ ຊິຮອດທາງເລກທີ 11 ລະ. ຝົນຕົກກ່ອນເນາະ ໄດ້ໂຈະ. ນີ້ບ່າວສອນຊິເດີນທາງໄປທາງຫາດຊຽງດີເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ທາງໜ້າມີນ້ຳຖ້ວມລັດທາງແລ້ວບາດນີ້ ນ້ຳມາແຕ່ໃສ? ໂອ້ ອາດຈະເປັນນ້ຳຫ້ວຍ ນ້ຳຫ້ວຍມັນໄຫຼບໍ່ທັນເລີຍ. ໂອ້ ຄັກແທ້ວະ ນ້ຳຫ້ວຍເນາະ. ຈະຖ້ວມແຕ່ມື້ວານນີ້ພຸ້ນ ເບິ່ງນີ້ ນ້ຳໃສວະພີ່ນ້ອງ ເປັນຕາຫຼິ້ນ. ສົມພໍເດັກນ້ອຍເຂົາມາຫຼິ້ນນະ. ນ້ຳຫ້ວຍໄຫຼມາຈາກທາງພຸ້ນລະ ນ້ຳມັນປ່າເດ້ນີ້. ໂອ້ ເປັນຕາຫຼິ້ນອີ່ຫຼີ. ຄັກບໍ່ນ້ອຍ ຄັກບໍ່ ຄັກບໍ່? ໂອ້ ນ້ຳມາທາງໃດນີ້? ນ້ຳມາທາງໃດນີ້? ນ້ຳຫ້ວຍລະວະ? ເອີ ຫ້ວຍຕົວນີ້ ມາທາງນ້ຳມັນປ່າມາແລ້ວນີ້. ຄັກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດັກນ້ອຍຫຼິ້ນມ່ວນຂະໜາດ ພໍດີຫຼິ້ນເນາະ ນ້ຳບໍ່ໄດ້ເລິກ ນ້ຳໃສພ້ອມເນາະ. ເອີ ຫີນແຮ່ ຊິໄປເບິ່ງນ້ຳເຊບັ້ງໄຟທາງຫາດຊຽງດີ ທາງອັນພຸ້ນລະ ດົງສະຫງຳ ຫາດຊາຍຟອງ ດຽວຊິອອກໄປທາງນາວາງເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຊດບາດນີ້ ໄປທາງໃດນີ້? ໄປແວ່ຫຼິ້ນນ້ຳແກ່ງທາງໄປນາເຂົາເຈົ້າກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງນີ້. ມານ້ຳມັນໄຫຼຂ້າມທາງ. ໂອ້ ຄັກດີ. ທາງໜ້າເພິ່ນໄຫຼແຮງ ບ່ອນນີ້ບໍ່ແຮງປານໃດ ຖ້ວມນາ ບ້ານໜອງບົກ. ມາຫຼິ້ນບ່ອນແຮງພີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳໃສວະ. ໂອ້ ນ້ຳໄຫຼແຮງຂະໜາດພຸ້ນ. ນີ້ ທົ່ງນາບ້ານໜອງບົກເດ້ນີ້. ວ້າ ນ້ຳນອນ บ่แม่นน้ำนอน เข่านอนเนาะ ฮาบกับพื้นเลย โอ้ แถวนี้ก็ท่วมเสยพี่น้อง บ้านหนองบกทางไปหาดเชียงดีเนาะ โอ้ ต้นข้าวจนล้ม บ่อนนี้น้ำไหลแฮงขนาด โอ้ เดินทางต่อพี่น้อง ไปทางหาดเชียงดี ดงสะงำ แล้วก็หาดทรายทองเนาะ สภาพเส้นทางพี่น้องเอ้ย โหดคักแท้ ทางไปหาดเชียงดี จากเมืองหนองบกไป 4 กิโลเมตร โอ้ ทางหน้าคือแฮงโหด โหดเข้าพี่น้อง ปึ๊บ เห็นแล้วเมื่อกี้ พลาด รถจักรแฮงมักตีท้ายตลอด น้ำไหลท่วมทางเนาะพี่น้อง น้ำอยู่ทางทุ่งนาฟากเบื้องซ้ายนี้ ไหลมาทางเบื้องขวา โต อุ้ย ต้องได้คอยไปเนาะ อันตราย มีบ่อนเลิกบ่อนตื้นเนาะ บ่อนมื่น ผจญภัยขนาดพี่น้อง ทริปนี้นะ บ่าว SORN บ่เคยเที่ยวทางยากแบบนี้จักเทื่อ เทื่อนี้เป็นเทื่อทำอิดเนาะ น้ำท่วม ยังบ่แห้งง่าย เสี่ยงขนาดเลย ปุ๊บ โอ้โห โอ้โห บ่อนใดเป็นขุม บ่อนใดบ่มีขุมเลย น้ำมันขุ่น ไปแน่ระบาดเนี่ย โอ้ เจอ ข้างหน้าเจออีกแล้วพี่น้อง แฮงหนักบ่จักเนี่ย น้ำท่วม ท่วมอันทางเบื้องซ้าย โอ้ รถเที่ยวหลายพี่น้อง บ่ฮู้ว่าบ่อนใดเป็นขุม บ่อนใดตื้น บ่อนใดเลิกเลย รถใหญ่เที่ยวเนาะ โอ้ อันตรายใช่ปะ สโละลงขุมอันตรายอะ ตายแท้แบบนี้ เฮ้ย อันนี้เกือบแล้ว ถืกบ่อนน้ำใสนะ ใครแน่ ปลาก็หลายวะ โอ้ ปลาน้อยปลาขาวหลายขนาด วิดทางยากแล้วพี่น้องบ้านเนี่ย บ้านหาดเสียงดีบ้านใหญ่บ้านดังในเมืองหนองบกเนาะ บ้านโซนเผ่าผู้ไทย หลายๆคนคือสิรู้จักเนาะ มีชื่อเสียง มีตำนานเนาะนั่นก็คือหาดเชียงดี หาดดังในอดีต บ่มีไผบ่รู้จักเนาะ เป็นบ้านที่ติดกับบ้าน นามันป่า บ้านพักยีตู้ ตรงสงำ แล้วก็บ้านอื่นๆอีกเนาะ ข้างหน้านี่มีท่าเรือบัก จากหาดเสียงดีข้ามไปบ้านแก้งโพสีเนาะ อ๋อน้ำน่าจะจุ ทางใหญ่ละป่านเนี่ย จุแน่นอนพี่น้องเอ้ย เกือบจุทางใหญ่ละน้ำ ทางไปดงสงามนี่ก็บ่ธรรมดา โหดด้วยกันพี่น้องเอ้ย ทางดินแดงเนาะ พอได้ปูยางแต่ว่าทางนาว่างเนี่ยเพิ่นเริ่มปูยางแล้ว จากบ้านซ้ำหาบ้านดานปากเซ เขตบ้านดงสงามเนาะ สวนเจ้าน้ำท่วม เรียบร้อย อันนี้เป็นกระสอบทรายเก่าเนาะ น้ำท่วมสุดก่อน เพิ่นเอามากั้นน้ำไว้ ในสุดนี้น้ำยังบ่ทันได้ขึ้นฮอด แต่ว่าสวนเจ้าท่วมเรียบร้อยแล้ว เบิ่งน้ำห้วยนี่ก่อนว้าวคือเก่าพี่น้อง นี่น้ำเซดัน ธรรมดาบอนนี้เป็นบอนปล่อยน้ำเนาะปล่อยน้ำออกจาก ห้วยจากทุ่งนาทามเนาะ แต่ว่าตอนนี้มัน วัดกงกันข้ามเนาะน้ำเซบังไฟสูงกว่าน้ำก็เลย เข้ามาทางนี้เซบังไฟ มีบอลพิษเปิดกับโบอยู่เนาะ น้ำสูงกว่า มันก็เลยไหลกลับคืนเนาะ บ่แน่ใจว่าสุดนี้น้ำสิเข้าไหลเข้าบ้านอีกบ่เนาะ โอ้ น่าจะยังบ่ทันได้ไหลเข้าพี่น้อง แต่ว่าสวนปากทางเมืองทรายนี่น้ำเข้าแล้วเนาะ น้ำไหลมาละ ยังบ่หลายส่ำสุดก่อน สุดก่อนนั้นน้ำหลายกว่าเนาะ นี่น้ำมาละ แต่ยังบ่ทันได้ไหลข้ามทางเข้ามาเนาะ สุดก่อนนะบ่าวสอนมา มันไหลข้ามทางมาเด้ เพิ่นเอากระสอบทรายมาตันไว้ เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้ไหลมาเนาะ เดี๋ยวรอติดตามไปเรื่อยๆ เนาะ เพราะว่าน้ำทางเหนือกำลังมาตอนนี้ บ้านดงสะงำพี่น้องเอ้ย ตะกี้เป็นบ้านน้อยๆ เดี๋ยวนี้เฮือนซานบ้านซองเริ่มหลายละ น้ำยังบ่ทันฮอดเนาะพี่น้อง นี่จุดเก่า น้ำท่วมเมื่อเดือนก่อนเนี่ย เดือนก่อนหรือว่าเดือนปลายนะ น้ำยังบ่ได้มา สอบทรายที่เขาเจ้าเอามากั้นยังคือเก่าเนาะ ดีแล้วพี่น้องเอ้ย ที่น้ำยังบ่มาฮอดเนาะ ถ้าน้ำมาอีกฮอบนี้ก็เป็นฮอบสามแล้ว อาจจะฝนเซาก่อนเนาะ แสดงว่าทางเขตบ้านดงบูนดงกระสินนี่ต่ำกว่าทางพี้หลายเนาะ น้ำเซบั้งไฟจึงทะลักเข้าลงนา ทางพี้สูงกว่าพี่น้องเอ้ย น้ำยังบ่ทันได้ข้ามทาง นี่คือบ้านหาดทรายฟอง เมืองหนองบกพี่น้อง ติดกับบ้านตาล ติดกับบ้านดงสะงำ ติดแคมเซบั้งไฟเนาะ บ้านหาดทรายฟอง พี่น้องชาวบ้านหาดทรายฟองเนี่ยเพิ่นนิยมเลี้ยงงัวเนาะ งัวหลายขนาด ปล่อยทั่วทีปบ่ได้ ทั้งงัวทั้งเป็ดพี่น้อง เป็ดเพิ่นก็ปล่อยเลย ບ້ານຊາຍຟອງເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນຫາດຊາຍຟອງ ຂໍໂທດຂໍອະໄພ. ມັນຈະຄ້າຍໆຄືເມືອງຫາດຊາຍຟອງ ຢູ່ທາງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຊື່ຈະຄ້າຍກັນ. ຖືວ່າຊຸດນີ້ຍັງບໍ່ຖ້ວມພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳຍັງບໍ່ທັນທະລັກເຂົ້າມາເທື່ອ. ດີໃຈນຳພີ່ນ້ອງບ້ານຊາຍຟອງເນາະ. ນີ້ເປັນກະສອບຊາຍເກົ່າເດີເນາະ ທີ່ເພິ່ນເຂົາເຈົ້າເຮັດໄວ້ຊຸດກ່ອນນະ. ນ້ຳຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມາ. ຊຸດກ່ອນນີ້ ໂອ້ ຖືວ່າຖ້ວມໜັກພໍສົມຄວນເນາະ ເກືອບລົ້ນກະສອບພຸ້ນລະນ້ຳຫາ. ບ້ານຊາຍຟອງນີ້ໜ້າຈະຢູ່ກົງກັນຂ້າມກັບບ້ານສະກອງ ເມືອງໄຊບູລີ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ. ບ້ານອັນດົງຜັກເພ້ອ ລະແມ່ນຢູ່ກົງກັນຂ້າມກັບບ້ານຜັກເພ້ອເນາະ. ແຕ່ວ່ານ້ຳບໍ່ຖ້ວມພີ່ນ້ອງເອີຍ ດີໃຈນຳພີ່ນ້ອງບ້ານຊາຍຟອງ. ບ່າວສອນຖືວ່ານ້ຳຊິຖ້ວມ ກໍເລີຍມາອັບເດດເບິ່ງເນາະ. ທາງໜ້ານີ້ຄືບ້ານຕານເທິງ ອັນນີ້ກໍເປັນບ້ານໃຫຍ່ຄືກັນເນາະ ບ້ານຕານ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ມາຮອດນີ້ບ່າວສອນຂໍອະນຸຍາດປິດຄລິບນີ້ໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນ ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່. ເປັນຈັ່ງໃດກໍສາມາດຄອມເມັນ ກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ຫຼືວ່າກົດແຊໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວສອນແດ່ເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສະບາຍດີ.